สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม ชื่อนายสุจินดาสกุลหงส์ครับชื่อเล่นเจครับชื่อหมอลำหมอลำสิ่งเบาเจโชคชัยสกุลหงส์ครับ
อ๋อมาจากไสคะ
มาตะเลยเอ็ดครับ
มาจากร้อยเอ็ดอำเภอไหนจ้า
เสลภูมิครับ
อ๋อ อำเภอเสรภูมิ
เสลภูมิบ่ไกลบ่ไกลครับพ่อไกลบินตก
ว่าไง โอ้ พญาหมอลำมาเต็มเลยแสดงว่าเป็นเป็นหมอลำสิ่งอาชีพอยู่แล้วเป็นหยังเป็นหมอลำสิ่งอาชีพอยู่แล้วคือเลือกมาสมัครหมอลำไอดอล
เป็นหมอลำกับมาหลายปีแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าศึกษาในการแสดงหมอลำมา พอสังเกตหรือว่าหลายเติบนะครับแต่ว่าอยากมาหมอลำไอดอลเพื่อที่จะนำหมอลำไปเผยแผ่หลายๆอย่างเลยครับนำหาความฝันครับในเส้นทางของศิลปินหมอลำนะครับ
แต่ว่าเห็นมาเด็กไปประกวด หลายเวทีมาแล้วแม่นบ่คะ
เคยประกวดครับตอนเรียนป.ตรีครับ
อ๋อได้ได้รางวัลบ่
เคยประกวด ได้ ซื้อว่านวลเพลงแปดสมัยลูกทุ่งชูฟัดสิบห้าสมัยครับ
โอ้ แสดงว่าบ่ธรรมดาเลยนี่อยากฟังเสียงแล้วมื้อนี้เอาหยังมาโชว์ค่ะ
มีหลายอย่างครับมีลำก่อน ลำสิ่งผลงานเพลง หลายๆอย่างแล้วแต่คุณบิวอยากฟังอย่าง บอกมาได้ครับ
โอ้แล้วแล้วแต่กรรมการอยากฟังเลย
ใจ แล้วแต่กรรมการครับมามาเลย
เอาจังซี่เอาแล้วแต่อ่าทางคิดว่าถนัดทางถนัดเอาเลย ขอก่อนหนึ่งทางถนัด
เอาเป็น ก่อนล่ำเปิดโตเป็น เป็นล่ำขอนแก่นครับ
ค่ะ
อาจารย์บิ๊กผู้แต่งครับก่อนนี้ครับ
อ่ะมาค่ะ
กำลังเผยเปิดผ้าม่าน ฝากเสียงพานน้อยไป จากเบ้าเจโชคชัย สกุลหงน้อมาแล้ว แฟนยืนแถวทางไกลไกล ยับเข้ามา นานก่อน นาน ก่อน
โอเคค่ะ อ่ะขอฟังเพลงลูกทุ่งอินดี้ เป็นเพลงสาก ค่ะ
คือสิบ่มีไผ อยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสังขาวบัดรักไปเว้ากับเขาตอนใด
โอ้ คือจังส่งคือไอ้ไม้ไทยลองเพลงไอ้ไม้ไทยได้ป่ะไอ้ โอเค
แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแคนกระซางแต่คนลอยฟัง มันช่างมีแห่งใจหลา
โอ้ ขอฟังเพลงเร็วแบบ entertain
I care you so much ฮู้บ่ I miss you so much ฮู้บ่หอบความจริงใจมาคบกับน้องคารมบ่ต้อง ความหล่อบ่มี มั่นใจเกินร้อยอายเป็นคนดี มาหามือนี้พอได้เบิ่งตา
โอเคค่ะ ถือว่าคุณคุณเจเนาะคุณเจนี่ค่อนข้างครบครบเครื่องเลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องร้องเพลง เพลงสาเพลงเร็วเลยค่ะรวมทั้งก่อนล่ำนะคะ แล้วก็เป็นสาย entertain ตัวจริง เพราะว่าเฮาก็เป็นหมอลำอาชีพอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
เรื่องนี้คงคงบ่บ่ได้ยากแล้วก็เรื่องเสียงวิววิวบ่ได้มีอ่าปัญหาหรือว่าบ่ได้ติบ่ได้ติอีหยังคือเนื้อเสียงดีนะคะ เต็มดีมื้อนี้มีความมั่นใจนะคะจังไดกะรอลุ้นต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ